สวัสดีค่ะสำหรับงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ หกสิบหก ของเราในครั้งนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งเวทีแสงสีเสียงแล้วก็โชว์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Opening Show และแอบกระซิบว่าเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้น้องๆทุกท่านรับชมด้วย และที่พลาดไม่ได้เลยคือมินิคอนเสิร์ตจากรุ่นพี่ที่เป็นศิลปินจากมรังสิตนั่นเองค่ะ และเซอร์ไพรส์พิเศษในครั้งนี้นั้นจะเป็นอะไรบ้าง เวทีแสงสีเสียงจะอลังการขนาดไหน รอติดตามไปพร้อมกันนะคะ
และวันนี้เราพร้อมแล้วครับที่จะมาสร้างความสุขและคืนสีสันให้กับน้องๆเฟชชี่ของเราในปีนี้ และอย่าลืมมาพบกันกับงานปฐมนิเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้นะครับเพลงทุกเพลงก็เรียบร้อยแล้วนะครับในในส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนคอนเสิร์ตก็ดี หรือว่าส่วนของการแสดง Opening Show ก็ดีนะครับ ก็เราพร้อมยิ่งกว่าพร้อมอีกครับ แล้วก็เราอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาชมการแสดงของเรานะครับ เป็นการต้อนรับน้องใหม่อย่างที่อลังการมากที่สุดครับ
งานนี้เนี่ยหนูตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เพลงที่หนูเลือกเนี่ยมันมีความท้าทายมาก อยากให้ทุกคนมาดูงานนี้เยอะๆนะคะ